อ่า สวัสดีเช้าที่สดใสนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิว iPad Generation ที่ แปด นะครับ ซึ่งเป็น Generation ที่อัพขึ้นมาจาก Generation ที่ เจ็ด นิดนึงนะครับผม แต่ก็ถือว่าได้อะไรมาเยอะอยู่ในราคาที่เท่าเดิมนะครับ ผมก็จะมารีวิวการใช้งานแบบฉบับที่เราใช้งานมาจริงนะครับ ก็คือผมเนี่ยได้ใช้งานตัวนี้จริงๆมาหนึ่งเดือนเต็มนะครับผม ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ซึ่งใน iPad Generation ที่ แปด นี้ มีหน้าจอขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะครับผม ความละเอียดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล มีกล้องหลังนะครับ ขนาด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล ซึ่งผมจะบอกว่ามันเหมาะกับการใช้ในการวิดีโอคอลมากกว่านะครับ เอาไปใช้เซลฟี่แล้วเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ชัดนะครับ แล้วก็อัพ ซี พี ยู ขึ้นมานะครับ ใช้เป็น เอ สิบสอง Bionic ซึ่งมีความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ยังถือได้ว่า เอ สิบสอง Bionic เนี่ยยังมีความแรงเป็นอันดับที่ สิบ นิดๆนะครับผม ใน ซี พี ยู ของมือถือสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตพวกนี้นะครับ ถือได้ว่าแรงพอตัวเลยทีเดียว เหมาะกับการใช้งานทั่วไป หรือว่าก็ยังเล่นเกมหนักๆได้นะครับผม แล้วก็ iPad Generation ที่ แปด เนี่ยมาพร้อมกับ
These powerful handwriting and note-taking features
iPad โอ เอส รุ่นที่สิบสี่ นะ ครับผม ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
join a host of other new features that continue to push
เลย เอาละครับ เข้าสู่การรีวิว เรื่องแรกนะครับ ก็คือการเล่นโซเชียลมีเดียครับ
what
อ่า จากที่ใช้มาพบว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือเล่นได้ลื่นไหลมากๆ ตามแบบฉบับของ Apple นะครับผม ฟับฟับฟับ ไวมากไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็ ปัญหาต่อไปจะเกิดขึ้นที่แอป Instagram ครับผม เพราะว่า นี่นะ แอป Instagram เขายังไม่อัปเดตให้เป็นแนวนอนครับผม ซึ่งเราก็ต้อง พอจะใช้เนี่ย ก็ต้องหยิบเข้ามาเป็นแนวตั้งนี้ นะ ต้องหยิบเข้ามาเป็นแนวตั้ง ซึ่งอาจจะทำให้ใช้งานได้ ลำบากขึ้นนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ iPad เครื่องนี้นะครับผมที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผม ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนเปิดกล่องออกมาเนี่ย จะเหลือเมมให้ใช้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ เอ่อ หรือว่า หนึ่งร้อย นิดๆ อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง iPad Generation ที่ แปด เนี่ย เขาให้มาแค่ สอง ความจุก็คือ สามสิบสอง กิกะไบต์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้าจะซื้อเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เลยดีกว่าครับ เพราะว่า สามสิบสอง กิกะไบต์เนี่ย ในปีนี้มันใช้ไม่พอแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมโหลดแอป ทุกอย่างที่ผมต้องใช้แล้ว ก็ยังเหลือเมมให้ใช้อยู่ แปดสิบแปดจุดสองแปด กิกะไบต์นะครับผม ก็ใช้ได้เพียงพอครับ นี่ฮะ ผมโหลดแอปไว้หมดแล้วนะครับผม แอปต่างๆนานา ที่ไว้ต้องใช้นะครับผม ก็โซเชียลมีเดีย แล้วก็มีเกมนะครับ ซึ่งเกมก็เป็นเกมใหญ่ๆนะครับ แอปแต่งรูปอะไรพวกนี้โหลดไว้หมดแล้วก็ ถือว่าเมมพอกินพอใช้ครับผม ต่อไปนะครับจะเป็น เรื่องของการใช้ iPad กับปากกานะครับผม ซึ่งบางคนก็อาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าปากกาที่ผมใช้เนี่ย มันไม่ใช่ Apple Pencil นะครับผม ซึ่งผมก็จะบอกว่าใช่ครับมันไม่ใช่ Apple Pencil แต่ว่า มันใช้ดีไม่แพ้กับ Apple Pencil แน่ๆครับผม ถ้าเทียบกับราคามัน ซึ่งด้ามนี้ผมได้มา ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่า Apple Pencil เยอะมากทีเดียวครับผม ซึ่งการใช้ก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่แตะไฟก็จะติด เสร็จแล้วก็เขียนได้เลย ซึ่งจากที่ผมได้ใช้มาเนี่ย มันใช้ได้ดีมากครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่ผมก็เอาไปใช้เรียนนะฮะ ก็เขียน เขียนชีท เขียนเลคเชอร์ที่อาจารย์ให้มาครับ ก็ทำได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เขียนไว้สิ เขียนได้ทุกอย่าง คือถ้าใครจะซื้อไปเรียนนะครับ ผมแนะนำแท่งนี้เลย เป็นปากกาสไตลัสนะครับผม ที่สามารถเขียนได้ แล้วก็วางมือได้ด้วย เหมาะกับการใช้เรียนฮะ และที่สำคัญราคามันถูก ปากกาเนี้ยมันมีฟังก์ชันนะครับ ในการใช้แรงเงาได้ด้วย ผมจะสาธิตให้ดู ซึ่งถ้าเราถือปากกาตรงๆเนี่ย เส้นที่ได้ก็จะออกมาเป็นเส้นแบบ เล็กๆปกติแบบนี้ ถ้าเราถือเอียงๆเนี่ย เส้นมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะ ถ้าเราเขียนแบบแรงเงาเลย อ่า มันก็จะเป็นแบบแรงเงาครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้ได้ในราคาแค่ห้าร้อยครับ ผมแนะนำเลย แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวปากกาครับ เพราะฉะนั้นไปต่อฮะ การใช้จดโน้ตเนี่ยไม่มีปัญหาครับผม เพราะว่าผมเองก็ใช้ใช้กับแอป Good Note นะครับ แล้วก็นี่ใช้อ่านหนังสือ แล้วก็สามารถไฮลงไฮไลท์ได้นะครับผม จดได้แบบนี้ ถือว่าเหมาะกับการเรียนเลย ทีนี้เป็นเรื่องต่อไปก็คือเรื่องการใช้มัลติมีเดียนะครับผม ก็อย่างเช่น YouTube อย่างนี้
Than ever.
สามารถใช้ได้มีปัญหาครับผม
Now let's talk about accessories. They expand the versatility of iPad.
ลำโพงเสียงดังฟังชัดมากๆครับ
iPad eighth Gen works with the full-size smart keyboard.
เป็นหน้าจอ Retina Display นะครับผม แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้เป็น Full Lamina นะครับ ถ้าสังเกตเราก็จะเห็นแกลบช่องว่างระหว่างจอเยอะกว่า iPad Air Air สาม หรือว่า Air สี่ หรือ iPad Pro นะครับผม เนี่ยการดูแบบ Line ที วี แต่ว่าข้อสังเกตนิดนึงนะครับผมก็คือ Line ที วี ยังไม่มีแนวนอนให้เรานะครับผม คือเราต้องใช้แนวตั้งอีกแล้ว แต่ว่าพอเราเลือกเข้าไปนะ สมมติแบบนี้ เราถึงจะสามารถทำเป็นแนวนอนได้ครับผม คือตอนเลือกตอนเลือกเรื่องเนี่ย เราก็ต้องดูเป็นแนวตั้งนะครับผม แบบนี้ก็จะได้เป็นแนวนอนนะฮะ ก็ดูได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็สามารถทำเป็น Picture in Picture แบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็น iPad โอ เอส สิบสี่ แล้ว
Hmm?
ก็คือเราจะสามารถทำให้มันเป็น Windows เล็กๆแบบนี้ได้
It's a bad word, hun, for something nice.
ก็ปิดไปฮะ ทีนี้เราสามารถใช้เป็น Multi Window ได้ฮะ สมมติว่าเราแบบทำงานอยู่งี้ ใช้แอป Canva ทำงานนะ สมมติว่าผมทำงานอยู่นะ ผมต้องการแบบ search ข้อมูลใส่อะไรอย่างงี้นะ ก็สามารถดึงนี้ขึ้นมาแล้วก็ลาก Google มาไว้ข้างๆอย่างนี้ได้นะครับผม เป็นความสามารถของ iPad โอ เอส สิบสี่ เลย แล้วเราก็สามารถ search ได้ว่า search ข้อมูลอะไรเงี้ย หรือว่าเราสามารถปัดมันเก็บข้างๆแบบนี้ได้ แล้วเราก็พิมพ์งานอะไรต่อ เสร็จแล้วก็ปัดออกมาเพื่อ search ข้อมูลต่อได้ครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้มา แปดพันแปดร้อย กว่ามิลลิแอมป์เลยนะครับ ซึ่งตามสไตล์ iPad ก็คือสามารถอยู่ได้เต็มวันแน่นอนครับ เนี่ยผมก็ใช้มาสองวันแล้ว ยังไม่ได้ชาร์จเลย แบตยังเหลือตั้ง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรื่องแบตนี่หายห่วงครับผม ให้มาเยอะจริงๆ ต่อมาเป็นเรื่องของดีไซน์ภายนอกนะครับผม อย่างที่เราเห็นก็คือ ยังเป็นดีไซน์ของ iPad รุ่นเก่าๆอยู่นะครับ นั่นก็คือยังมีปุ่ม Home พร้อมกับ Touch ไอ ดี นะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นดีไซน์ใหม่เนี่ย ก็ต้องลองมองเป็น iPad Air สี่ หรือว่าเป็น iPad Pro ไปเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเรามองแบบเนี้ยหน้าตามันเหมือนกับ iPad Generation ที่ เจ็ด มาก ใช้ใช้เคสใช้เคสร่วมกันได้ ใช้ฟิล์มร่วมกันได้เลยนะครับผม ซึ่งทางด้านบนของตัวเครื่องเนี่ย เราก็จะยังมีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้อยู่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วล่ะ เพราะว่าเขาเริ่มตัดแจ็คออกไปกันแล้วนะครับผม แล้วก็ถัดมาด้านบนครับ แล้วก็จะมีกล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลนะครับผมของ iPad ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเหมาะกับใช้แบบว่า FaceTime วิดีโอคอลมากกว่า แล้วก็ด้านข้างขอบเครื่องนะครับ ก็จะยังมีช่องว่างของหน้าจอกับตัวเครื่องอยู่เยอะหนาพอสมควรครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นลำโพง นี้เป็นลำโพงคู่นะครับ สเตอริโอ พร้อมกับพอร์ต Lightning ซึ่งสเตอริโอของ iPad Gen แปด เนี่ย คือจะเป็นสองข้างอยู่ด้านล่างนะครับผม ซ้ายขวาแบบนี้ ตอนดูหนังอะไรแบบเนี้ย ผมคิดว่ามันไม่สเตอริโอ เพราะว่าปกติเราก็ต้องวางแนวตั้งแล้วก็ดูถูกไหม แล้วทีนี้เสียงมันก็จะออกแบบนี้ บนล่างแบบนี้ มันสเตอริโอไงครับ มันก็ไปทางขวาอย่างเดียวถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของ iPad Air สี่ เนี่ยลำโพงเขาจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ ก็แปลว่าเสียงเนี่ย จะเป็นสเตอริโอจริงก็คือซ้ายขวานะครับ แบบนี้เหมาะกับเอาไว้ฟังเพลงมากกว่า ดูหนังจะไม่เหมาะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องว่ามันต้องซ้ายขวาเนี่ย เสียงมันก็ดังฟังชัดมีมิติใช้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการเล่นเกมนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับให้มาเป็น ซี พี ยู เอ สิบสอง Bionic นะครับผม ซึ่งไม่มีปัญหาในการเล่นเกมแน่นอนครับผม ยังเล่นได้ลื่นๆ เล่นดีมาก ถ้าจะซื้อไปเล่นเกมเนี่ย ผมก็ค่อนข้างแนะนำครับผมสำหรับเกม พับ จี Mobile เนี่ย สามารถปรับได้สูงสุดที่ Ultra เอช ดี นะครับผม frame rate ที่ Ultra นะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูว่ามันลื่นจริงนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในเกมแล้วนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ เล่นได้ลื่นไหลครับ ไม่มีปัญหาเลย นี่โยนโยนโยนเลยโยน โยนเลย ก็เล่นได้ดีครับผม แล้วก็ที่สำคัญหน้าจอใหญ่ เราก็จะได้เปรียบคนอื่นนะครับผมที่ว่าหน้าจอเล็กๆ เราจะสามารถเล็งง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ เอาละครับ ส่วนเรื่องราคาของ iPad รุ่นนี้เนี่ย จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะใช้ยาวๆนะครับผมแนะนำว่าให้คุณไปเลือกแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แทนนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ผมเลือกซื้อเครื่องนี้มานะครับ ผมก็ลังเลระหว่างตัวนี้กับ iPad Air สี่ ซึ่งราคา iPad Air สี่ เนี่ย จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Wi-Fi แต่ทำไมผมไม่เลือกตัวนี้ เป็นเพราะว่า iPad Gen แปด เนี่ย ได้ราคาที่ถูกกว่าประมาณ ห้าพัน บาท แล้วคุณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งใช้เพียงพอแน่นอนในยุคนี้ แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ย คุณยังได้ หกสิบสี่ กิก ซึ่งสำหรับตัวผมเองนะ ใช้ไม่พอแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณไปเลือก iPad Air คุณจะได้อะไร คุณจะได้ชิป เอ สิบสี่ Bionic ที่แรงกว่า และเป็นแรงอันดับหนึ่งในตอนนี้นะครับผม คุณจะได้ Touch ไอ ดี ที่ปุ่ม Home ด้านบน คุณจะได้กล้องที่มีความละเอียดกว่าเยอะ และสามารถรองรับ Apple Pencil รุ่นที่สองนะครับผม แต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมใช้แค่ปากกานี้ก็พอครับผม ผมว่านี่แหละคุ้มที่สุดแล้ว ถ้าคุณไม่ได้เป็นสายวาดรูปนะ ผมแนะนำปากกานี้ แล้วก็คุณอาจจะซื้อ smart keyboard เพิ่ม เอาเงินซื้อปากกาเนี่ยไปซื้อ smart keyboard เพื่อใช้ในการพิมพ์งานใช้ไปเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียสำหรับตัวผมนะครับ ก็คือข้อดีเนี่ยราคามันถูกนะครับผม ก็คือเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาที่จะขอพ่อแม่ซื้อให้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้เมมเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับ iPad Air ที่ราคาแพงกว่า เราสามารถใช้ได้แบบเต็มที่กว่านะครับ เมื่อมันมีเมมเยอะ ส่วนข้อเสียนะครับ คือได้แบบดีไซน์ iPad เก่านะครับผม ซึ่งก็คือแบบเนี้ยมีขอบจอเยอะๆอย่างนี้ มีปุ่ม Home แบบนี้ ก็ใครที่อยากได้ดีไซน์ใหม่ก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับผม แต่สำหรับผมก็นั่นแหละ จริงๆผมก็ชอบปุ่ม Home นะ แต่ก็แอบชอบแบบไม่มีปุ่ม Home เหมือนกัน แล้วก็จอนะครับผม จอไม่มี Full Lamination ซึ่งมันทำให้ feel ตอนใช้ปากกาเนี่ย มันลดลงไปนะครับ เมื่อเทียบกับ iPad Air สี่ ที่มี Full Lamination ก็คือตอนจะโหลดปลายปากกาครับ มันมีช่องว่างระหว่างปลายปากกากับหน้าจอเยอะเกินไปอ่ะ เห็นไหมปากกามันจะดูแบบลอยๆ แต่ถ้าเกิดเป็น Full Lamination นะครับ ปลายปากกาเนี่ยมันจะติดกับเส้นเลย มันจะดูไม่ลอยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสองอย่างที่ตัวผมเองหงุดหงิดกับมันนะครับผม แต่ส่วนตัวผมมองว่าคุ้มครับผม ถ้าเกิดว่าจะซื้อมาใช้ในการเรียนนะครับ จดโน้ตทั่วไปหรือว่าดูหนังฟังเพลงอย่างนี้ แล้วก็ให้ได้แบบจอใหญ่ๆเต็มจอพกพาง่ายนะครับ ซึ่งเรื่องการพกพาเนี่ย ผมใส่เคสมาเงี้ยน้ำหนักพอๆกับ iPad Air ที่ใส่เคสเหมือนกันเลยนะ น้ำหนักมันต่างกันไม่เท่าไหร่ แยกไม่ออกนะครับ ก็ถือว่ามันใช้งานได้ดีแล้วล่ะ ในเรทราคาเนี้ยนะ เทียบกับฝั่ง Android ด้วยก็มันก็คุ้มแล้วล่ะ
อันนี้ก็เป็นงานวิดีโอจาก iPad Generation ที่ แปด นะครับผม ไม่มีการสั่นนะฮะ เดินมันก็จะสั่นๆหน่อย คุณภาพก็พอใช้ได้อยู่ครับ ถ้าเกิดว่าแสงเยอะๆแบบนี้นะ ถือว่าก็ถ่ายสวยอยู่พอสมควร ส่วนคุณภาพกล้องหน้านะครับ ก็โอ้โห แตกละเอียดเลย เหมาะกับใช้แค่แบบว่า ใช้ในการคุยงานอะไร แค่นั้นนะครับผม เพราะว่าแบบนี้นี่ ภาพมันค่อนข้างแตกนะ แบบ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลอะ ปี สองพันยี่สิบ แล้วเขายังกล้าให้ หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซลมาครับ เยี่ยมจริงๆ
ครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ